อ่าโอเคนะครับ สวัสดีครับอ่าแฟนเพจนะครับ Mitsubishiinfinity นะครับ โดยผมเกยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มาส่งมอบความสุขให้ลูกค้านะครับที่ อ่าออกรถออนไลน์กับเรานะครับ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยนะครับอ่าสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บอ่า อ่าฮะอันนี้คือลูกค้าของเราอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งออกรถออนไลน์กับเรา แล้วก็มาส่งมอบมาส่งมอบให้ถึงที่เลยนะครับ เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของคุณตั้งกันเลยนะครับผม
ก็รู้สึกดีใจครับ สั่งได้ดังใจ <laughs> ครับแก แนะนำทุกอย่างบอกทุกอย่างไม่ปิดลูกค้าว่าอันนี้ของนี้มีหรือเปล่าหรือไม่มีเพิ่มเติมตรงไหนใช้จ่ายตรงไหนแกให้คำชี้แจงหมดครับทุกอย่างแล้วเรื่องตามเอกสารกับทางไฟนงไฟแนนซ์อะไรแกก็จัดการให้เรียบร้อยหมดไม่แทบไม่ต้องทำอะไรครับหาเอกสารให้แกให้พร้อมก็พอครับ
อ่าโอเคนะครับผมก็ฝากนะครับถึงลูกค้าทุกๆท่านนะครับ
ครับ
ที่อยากจะออกรถออนไลน์กับเรานะครับ ก็มีทำเอกสารถึงที่นะครับ แล้วก็ส่งมอบรถถึงที่เลยนะครับ ก็วันนี้มาส่งมอบความสุขให้แก่ลูกค้าที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับขั้นต่อไปเราจะไปส่งมอบที่ไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ